Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม Mikasa Saori นะครับ อยู่ในเกมเอ่อ Prince of Pirate เกมป๊อปนั่นแหละป๊อปแต่นี่เป็นของเซิร์ฟไทยนะครับ ผมก็เล่นเซิร์ฟไทยแหละ ผมเล่นได้ประมาณกี่เดือนแล้ววะตั้งแต่มิสิงหานะครับ สิงหา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา พฤศจิกาธันวาในคืนปีใหม่ ประมาณห้าเดือนนะครับ นี่คือทั้งหมดของผมในห้าเดือนโดยไม่เติมสักบาทหนึ่งนะ ผมว่าโอเคนะครับนี่นะครับผมก็ ผมไปเล่นมาก็รู้สึกว่าผมไป ไปเห็นตัวหนึ่งนะครับ คือ ไปเห็นในในกลุ่มนะครับ เป็นในกลุ่มในกลุ่มเพจ เพจ Prince of Pirate นะครับ เป็นกลุ่มพูดคุยผมแนะนำว่าให้เข้าไปดูนะครับ เข้าไปนะครับ เวลาจะเล่นคือเข้าไปเขาจะเอ่อเขาเรียกว่ากลุ่มพูดคุยจริงๆก็คือมีทุกๆอย่างเข้ามาเล่าให้กันฟังนะครับ ว่าตัวไหนมีอะไรยังไงขึ้นโชล่าแล้วโหดไหมยังไงยังไงนะครับ เอ่อในเพจก็จะบอกช่วยนะครับ อาจจะมีคนโพสต์ถามก็อาจจะมีคนมาช่วยตอบเหมือนกันนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไปช่วยตอบนะ <laughs> เออนะครับ ผมก็ไปเจอตัวหนึ่งมาคือ S นะครับ เป็น S คาชูล่านะครับ S คาชูล่าเนี่ยผมไปเห็นมาจริงๆ ผมไม่ได้เห็นมาจากไหนหรอกผมไปโดนผมโดนตบนะครับ จะไปตบเขาโดนเขาตบตัวเอง อืม ฟังทันไหมอ่ะ <laughs> คือผมจะไปตบเขาแต่เขามี S ตัวเดียวตบผมทั้งทีม เออ แค่นี้พอนะครับ คือมันเป็นตาแค้นอะคือแบบไอ้เหี้ยโดน S ตบเลยวะไอ้เหี้ยแม่งแรงไปยิงทีหายหายซาโบผมตีไม่เข้าโอ้ทำไมมันเก่งอย่างนี้ เออสุดท้ายมาเล่นเอง อืมดูดิ <laughs> เออ สมควรแรง ผมพูดตรงๆว่าสมควรแรง เนี่ย คือตั้งเมื่อกี้ผมไปตีมานะครับ เป็น อลินะครับ เป็นอลิเก่า เออ เป็นอลิเก่านะฮะ ผมก็ไปตีกับเขาผมตีเขาบ่อยมากนะครับ บ่อยแบบบ่อยเลย แต่ว่าช่วงหลังผมเริ่มจะสู้ไม่ได้ไง ก็เพราะว่าผมไม่มีไม่มี S นะครับ ตอนนั้นยังไม่ขึ้น S ยังไม่ร้อยยี่สิบห้านะครับ ผมร้อยยี่สิบสี่ผมจะโดนเขาบทขยี้ก่อนทางนี้ โดนบทเขาบทขยี้นะครับ <laughs> เออ นะฮะ ทีนี้ก็พอได้ S มาปุ๊บนี่พังงาดนะ <laughs> พังงาดนะ ถึงเวลาก็พังงาดนะ นะ ดูสิ ดู ดู ดูความแรง ความแรง แรงจริงๆ เรียบร้อยฮะ ตีฟรีอย่างนี้ ตึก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  เปี้ยง หายไปโลด คือความแรงของ S อ่ะ มันไม่ได้แรงจังหวะแรกนะครับ จังหวะสอง damage เดสมันจะแรงมาก อันนี้ไม่ใช่อลิผมนะ แต่ว่ามันเป็นคนคนหนึ่ง ที่ผมสงสัย เพราะว่าของเขาชุบสิบ เออ จริงจริงของเขาชุบสิบ ผมก็คิดว่าเขาแบบ เขาเขาเติมหรือเขาโปรหรือว่าเขาแฮ็กมานะครับ แต่ผมไปดู เป็นของซาโบนะครับ นี่ ดูนะ ร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับอัญมณีนะ คือความโหดเขาแบบ ทะลุขีดจำกัดมากนะครับ แล้วก็ดูดิ หมวก อ่า ผ้าคลุม ชุด สร้อย คทา นะฮะ บวกแบบ บวกอีลุงตุงนังมากนะครับ อืม ซันจิก็ไม่ได้ รู้สึกว่าได้บวกมานิดนึง รู้สึกนะ แล้วก็ดูจากดูจากทรงแล้วผมไม่ไม่ไหวนะครับ เขาเขาเก่งจริงๆนะครับ ผมผมหวังว่าเขาร้อยยี่สิบเมื่อไหร่เขาก็จะพังงาดตอนนั้นนะฮะ จริงๆเขา เขาออกมาบอกแล้วนะว่าเขาเอ่อเจ้าของร้านเขาออกมาบอกเองนะว่า ของของเขาเองนะครับ เขาไม่ได้เติมแต่เขาดองไว้นะครับ แต่ถามว่าโอเคไหมก็นี่เขาเก่งจริงนะ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ เขาเขาเขาตีแรงมาก เขาตีตีหายตีหายเลย อันนี้ไม่ได้พูดแบบ อวยอ่ะ เขาตีหายจริง เมื่อกี้ถ้าสังเกตเมื่อกี้จะมีอ่า ตัวอันติเอสดิ ไม่ไม่เข้าอ่ะ ยกเว้น damage สองอ่ะ ที่มัน อื้อหือ เรียบร้อยอ่ะ วิก เรียบร้อยอ่ะ วิก้า วิก้าขายากูบินแล้วอ่ะ ไปอย่างเร็วอ่ะ ตีฟรีไปดิสัตว์ ตีฟรี อื้อ อื้อ ตีตัวใจ ตีฟรี อื้อ อื้อ เผามัน นี่ damage สองจะแรงมากนะครับ ดูดูตอนตีสวนนะ บาด ครึ่งหลอด ตีสวนโคตรแรงอ่ะ เอาจริง คือเอส เอ้ย คือ คือซาโบเขาโหดจริงนะ คนคนนี้ คือยอมเขาแหละ ยอม ยอมเขา แต่ว่าถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะ ผมก็ไปตีนู่นนี่มานะ ผมไปหาลูกน้องเลยแหละ ดู ไม่ต้องสืบอะ <laughs> เจอเอสแบบไม่ต้องสืบอะ คือแบบมันเตรียมตัวอย่างเดียวนะ เกิน เกินไป โอ้ สนุกเกิน ได้เอสมา ถามว่าเอสมันเอสมันโอเค โอเคมากนะครับ หลายๆคนอยากจะขึ้นนี่ อย่าไปเสียดายฮาคิฮะ ขึ้นเถอะ นะครับ แล้วก็ไปปั้นต่อทีหลังนะฮะ <laughs> เคี้ยแม่งเป่าหายหมดเลยสัตว์ เออ นะครับ มาต่อในส่วนของ dungeon นะฮะ คือ dungeon ของเอสเนี่ย มันไม่ต้องสืบอะ <laughs> เออ มันไม่ต้องสืบนะครับ คือ dungeon เอสคือโอเคแบบ เขาเขาผ่านดันสบายแบบสบายสบายมากนะครับ สบายแบบ มึงสบายเกินอ่ะ เออ เอางี้ดีกว่า เอาสบายเกินดีกว่า เพราะว่าแม่งแค่สฟิงค์ตัวเดียวฮะ อืม ดู ดู สฟิงค์ สฟิงค์ <laughs> เกรด พี เอฟ มันต่ำไง ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด อ่ะ ดูดิ เอสมาถึงยิงทิ้ง รอดูนะ ปรึ๊ด อืม เนี่ย เกือบตายอ่ะ <laughs> มันไม่ต้องสืบอะ คือแบบการลงดันไม่ต้องสืบเลยฮะ ถ้ากัดกะจะเล่น เอส แบบลงลง dungeon คือแบบไม่ต้องคิดนะครับ แต่ว่า ถ้าให้เป็นแบบ เอ่อ ให้เป็นแบบสายแบบ พี วี พี นะครับเอาไว้ตีคนอย่างเงี้ย S โอเคนะครับ S โอเคมาก เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ่อ การหาลูกน้องนะครับ หาลูกน้องนะหาลูกน้องเพื่อมาทำภารกิจประจำวันตรงนี้ กิจกรรมประจำวันนะครับ มันจะมีอันนึงนะครับที่เขียนว่า เอ่อ สั่งสอนทาสอันนี้นะครับ อันนี้นะครับ ภารกิจนี้ ก็เนี่ย อันเนี้ย คือกดไปแล้วก็กดไปสั่งสอนทาสปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นไหมอ่า มันก็ได้สีแต้มนะ ไอ้ไอ้แต้มพวกนี้ก็เอาไว้เปิดกล่องพวกนี้นะ มันจะมีพวกนี้อยู่นะครับ ถามว่ามัน มันไปมี มีลูกน้องดีไหม ดีครับ เพราะว่าเวลาเราไปทำ เอ่อ ทำกิจกรรมพวกเนี้ย มันจะหายไปสองภารกิจที่เราไม่ต้องทำนะครับ ก็คือ เอ่อ เนี่ย รับรางวัลออบูนะครับ รับรางวัลออบูกับ เอ่อ วงกตอัญมณี อันนี้ วงกตอัญมณีอันนี้นะครับ แล้วก็รับรางวัลออบู อันนี้ไม่ต้องทำนะครับ แค่ไปสั่งสอนทาสแค่นั้นจบนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาเพิ่มนะครับ ก็แบบ แค่แบบมาถึงปุ๊บ มาทำ ทำ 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 ทำตรงนี้ก่อนนะครับ quest ประจำวัน ทำตรงนี้ก่อน ทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ กดมาที่เรือ กดมาที่ธาตุ กดปึ๊ก ปัก ปัก เสร็จ อืม โอเคนะครับ ก็สรุปแล้วมัน มันมีหลายอย่างที่ต้องทำ <laughs> นะครับ มันมีหลายอย่างที่ต้องทำ แต่ว่าถ้าจะคิดที่จะทำเอสก็ทำเถอะครับ อย่าไป อย่าไปลังเลนะครับ ผมคิดว่าผม ผมไปลังเลนิดนึงแหละ ผมไปชะงักนิดนึงเพราะผมว่าจะทำไอ้นี่ อืม ไปทำของในซาโบนะครับ ผมชะงักนิดนึง นิดเดียวเองผมชะงัก ถ้าผมไม่ชะงักผมทำไปแล้วอ่ะ ก็คือผมทำให้เป็นของ ของเอสไปนานละ ผมไปชะงักนิดนึงเพราะผมคิดว่าผมจะเล่นโบอาไง เพราะว่าผมมีชุดสูท แต่ทีนี้ดันกล่องสองแสน กิจกรรมใช้แทนสองแสน ใช้ทองสองแสนไม่ใช่ใช้แทน <laughs> ใช้ทองสองแสนนะครับ มันมีกล่องหนึ่งที่เขียนว่า อ่านี่กล่องเลือกแฟชั่นลูกเรือสำเร็จรูปหนึ่ง อันนี้นะครับ บรรทัดที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ตัวหนังสือสีส้มบรรทัดที่สี่นะครับ อันนั้นแหละครับ อืม มันเป็นสิ่งที่ อืม นั่นแหละ พอมันได้มาปุ๊บเนี่ย มันผมก็ยังเลือกได้อีกนะครับ ว่าผมจะเล่นใครต่อนะครับ ผม ผมสามารถเลือกเลือกได้นะครับ ผมยังมี ผมยังมีแบบโอกาสเล่นเยอะนะครับ ผมจะเล่นใครต่อดี ผมจะทำวิก้าดีไหม ผมจะอย่างงุ้นอย่างงี้ดีไหม จะทำนู่นนี่ จะทำนั่นน่ะ เฮ้ย มีโอกาสนิด นิดหนึ่ง ต้องบอกว่านิดเดียวเองนะครับ คือผมกะจะเล่นหนวดขาว เออ กะจะเล่นหนวดขาว เพราะว่านายเมจมันขาดนะพอคิดแบบจะเล่นหนวดขาวปุ๊บ เอาแล้ว หนวดขาว หนวดขาว เอาแล้ว มาดูอีกที ปาก ตาโจรสลัดมีสิบห้า โอ้ย กูจะเป็นบ้านะครับ เพราะว่าต้องใช้หนึ่งร้อยเศษนะครับ ในการแลก นี่หนึ่งร้อยเศษ ลูกเรือเนี่ย หลอมหนึ่งร้อยเนี่ย สะสมให้ครบหนึ่งร้อยเศษเพื่อรับลูกเรือหนวดขาวเนี่ย ก็ต้องเอาอันนี้หนึ่งร้อยเศษนะครับ แต่ว่ามันก็มีอย่างนึงก็คือไปที่ชุมชนไปที่กิวนะครับ ไปที่ร้านค้ากิวนะ แล้วก็กด refresh ปึ๊กปึ๊ก แล้วมันจะขึ้นหน้าซาโบขึ้นมา ปึ๊ก ปึ๊ก ไอสัตว์ไม่มี ได้ไง จริงๆควรจะมีนะ รูปหน้าซาโบเนี่ย เออ นะครับ ก็แนะนำว่าควรจะมีรูปหน้าซาโบอยู่แล้วนะครับ รูป รูปซาโบนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน มันยังไม่มาแน่เลย เออ เวลมันต่ำนะครับ เวลมันต่ำ เวลมันต่ำ ถ้ามีซาโบโอเคแหละ จริงๆ มีซาโบโอเคเลยนะครับ ก็เอาเศษซาโบมา มาแลกเป็นไอตาจุสลัดนะฮะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นพวกหนวดขาว พวกวิก้าได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยังมีโอกาสอยู่ประมาณหน่อยนึงนะ ว่าจะเล่นไอ้นี่ อาไคนุนะ มีโอกาสนิดหนึ่ง ไอ้ ไอ้นี่นิดในนิดนะครับ อันนี้คือยัง ยังอยู่ในนอกกรอบนะฮะ ถึงแม้โอกาสมันก็จะ จะได้ใช้ก็เยอะพอสมควรละ ผมก็แบบ เออ ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ผมคิดแบบ เอ้ย เล่นใครดีวะ ปากไป ชิราโฮชิ ใช่ ผมจะเล่นชิราโฮชิ ทุกคน ผมจะเอาชิราโฮชิมา แล้วทีนี้ผมจะเอาโบออก กลายเป็นว่า damage ขาด <laughs> คิดอีกที เอาไอ้เหี้ย damage ขาด นะฮะ damage ขาดปุ๊บ เอาซวยละ จะ จะทำต่อดีไหม คิดในใจนิดหนึ่งนะว่าผมจะเล่น ผมจะเล่นตีศูนย์ต่อดีไหม ก็ว่า ถ้าเอาตีศูนย์พวกนี้แลกกลับคืนเป็นแต้ม เออ โอเคนะ ผมก็จะเอาตาจนมาไปแลกเป็นหนวดขาว แล้วทีนี้ก็ขึ้นไปชาร์จชูล่า เอ้ย ชาร์จ ชาร์จฮาคิ พอ จบ perfect perfect team คือโอเคแล้ว ตอนนี้คือมีทั้งอาวุธแหวนเวทเลยทีนี้ ถ้ามีสามตัวนี้เข้ามาในทีปุ๊บ แล้วทีนี้มันเป็นไอ้ตัวอย่างลูฟี่มันลูฟี่ผมไม่มีปัญญาทำเกียร์สี่อ่ะ <laughs> เจ็บใจ คือถ้าผมมีโอกาสทำทำเกียร์สี่นะ คือแบบสนุกเลยอ่ะ คือกลายเป็นแบบ อื้อหือ ทีมเขาเรียกว่า my dream เลยอะ <laughs> my dream เลยอะ คือโอเคอะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องพูดเยอะอะ คือว่าโอเคแล้วอะ คือไม่ต้องไปสืบอะไรแล้วนะครับ work ที่สุดแล้ว ตอนนี้ที่ผมต้องการอีกนิดนึงก็คือผมต้องการ เอ่อ เศษ ไม่ใช่เศษ เออ มันเป็นวัตถุดิบนะครับ ต้องการวัตถุดิบอีกหน่อยนึงนะครับ เพื่อที่ไปทำออบู ออบูก็คือทำเป็นอาวุธส้มขอบทองนะ เป็นอาวุธขั้นร้อยที่ยี่สิบห้านะครับ อาวุธร้อยยี่สิบห้านะ ที่ผมต้องทำก็คือร้อย ร้อยยี่สิบห้านี่แหละ ผมจะไปทำ เอ่อ ไหนว่านี่ ฮ่า นี่อุปกรณ์นี่ นะครับ ที่ผมต้องการก็คือพวกนี้แหละ อ่า ที่ผมต้องทำนะ เก็บพวกนี้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อย่างนะครับ เก็บสี่อย่างนี้ เพื่อที่จะหลอมเป็นไอ้นี่ นะครับ ถ้าทำไอ้นี่ได้ปุ๊บ ร้อยยี่สิบห้า ปุ๊บ ร้อยสามสิบ มา ร้อยสามสิบ มาอย่างนี้ ร้อยสามสิบห้า อืม ร้อยสี่สิบ ร้อยห้า อ่ะ ร้อยสี่สิบห้า นะครับ เป็น ชิ้นนี้ ถือว่าการทำอาวุธนะ การทำอาวุธกับการทำอาวุธเวทอะ อาวุธเวทใช้ของ เยอะกว่าเปล่าวะ ไม่เยอะกว่านะครับ แต่ว่าไอ้ตรงนี้ตัดทิ้ง แทนที่ด้วยไข่มุกนะครับ อืม ประมาณนี้ ส่วนแหวน อ่า ใช้ไอ้นี่นะครับ เขาเรียกอะไรเรียกวะ หินวิเศษ ที่อะไรวะหินวิเศษ เออ ไอ้นี่นะครับ ต้องใช้ไอ้นี่กับพวกโมลานะครับ ส่วนผสมหลักๆก็คือมีโมลากับ อ่า นี่นะครับ ปะการังกับโมลาเนี่ยสองตัวเนี่ย ของหลักนะครับ ส่วนในพวกนี้ก็ต้องไปหามาเพิ่มนะครับ เพื่อที่ว่าต้องทำพวกแหวน พวกสร้อย พวก นู่นนี่นั่นนะครับ ถามว่ายังทำสร้อยได้ไหม ผมก็ว่า ถ้าคิดจะทำสร้อย แต่พูดตรงๆนะ ถ้าคิดจะทำสร้อยอ่ะ ไปทำอาวุธก่อน <laughs> ไปทำของตีก่อนเถอะ จริงๆ ผมคิดว่างั้นนะ ไปทำของตีก่อน แล้วค่อยไปทำสร้อยทีหลัง นะครับ ไอ้ของป้องกันทั้งชุดก็ด้วย ไปทำทีหลัง ไอ้นี่ไว้คิวบวย <laughs> ไปทำคิวบวยดีกว่า ไอ้พวกนี้ ให้มันทำไอ้พวกแบบ damage มันมาก่อนนะครับ ทำ damage ให้มันมาก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับ โอเค สรุปแล้ว ประมาณนี้ฮะ เอ่อ โอเคนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาฟังนะครับ ก็เดี๋ยวไว้กันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม